คุณเคยอยู่ในวงสนทนาที่มีใครบางคน นั่งฟังเฉยๆไม่พูดอะไรเลย แต่กลับทำให้ทุกคนรู้สึกเกรงใจไหม คุณเคยเจอคนที่อยู่เงียบๆแต่รู้ทันทุกคำพูดของคนในห้องไหม บางคนไม่พูด แต่เขากำลังฟังทุกอย่าง บางคนไม่ออกความเห็น แต่เขาคิดวิเคราะห์ทุกมุมอย่างละเอียด และบางคนไม่พูดเลยสักคำ แต่เขารู้เรื่องของคุณมากกว่าที่คุณคิด ความเงียบคือพลังที่แท้จริง ในโลกที่ทุกคนอยากจะพูดอยากจะอธิบายอยากจะเป็นจุดสนใจ มีเพียงคนเงียบเท่านั้นที่เลือกจะฟัง และในความเงียบนั้นเอง เขาเห็น เขารับรู้ และเขาเข้าใจโดยไม่ต้องพูดสักคำ คนที่เงียบที่สุดไม่ใช่คนที่ไร้ความคิดเห็น แต่เขาเลือกจะเก็บมันไว้เพื่อใช้ในเวลาที่เหมาะสม ทำไมคนเงียบถึงน่ากลัวกว่าคนที่พูดเก่ง 1. เพราะเขาไม่เปิดไพ่ เวลาคุณพูดคุณเปิดไพ่ให้คนอื่นเห็น แต่คนเงียบคือคนที่อ่านเกมคุณ โดยที่คุณไม่เคยรู้ว่าเขารู้อะไร 2. เพราะเขารู้จักการสังเกต คนพูดจะครอบงำด้วยความคิดของตัวเอง คนเงียบจะปล่อยให้คนอื่น เผยความคิดทั้งหมดแล้วเขาค่อยตัดสิน 3. เพราะเขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง คนที่มั่นใจในตัวเองไม่จำเป็นต้องพูด พวกเขารู้ดีว่าคำพูดมักกลบเสียงของการกระทำ นักจิตวิทยาเคยบอกไว้ว่า ผู้ที่พูดน้อยมักมีระบบคิดที่ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป เพราะเขาฝึกฟังมากกว่าฝึกพูด เขาฝึกชั่งน้ำหนักของคำก่อนจะปล่อยมันออกมา เขาเลือกใช้คำไม่กี่คำแต่แทงทะลุจิตใจคนฟัง คนที่เงียบมักมีคลังความคิดอยู่ในหัวตลอดเวลา เขาคิดก่อนพูดเสมอ และเมื่อเขาพูดทุกคนจะเงียบฟัง ตัวอย่างจริงของคนเงียบที่เปลี่ยนโลก ขงเบ้งใช้คำพูดน้อยมากแต่ทุกคำคือกลยุทธ์ สุมาอี้ไม่โต้ตอบไม่เปิดเผยอารมณ์แต่เอาชนะศัตรูได้ด้วยความอดทน อาจารย์เก่งๆหลายคนไม่เคยพูดอะไรโอ้อวดแต่สอนทีเดียว เข้าใจทั้งชีวิต คนเงียบมักไม่ได้สร้างเสียงดัง แต่เขาสร้างแรงสั่นสะเทือน ใต้พื้นผิวของทุกบทสนทนา ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ บางคนเข้าใจผิดว่าคนเงียบคือคนไม่มีพลัง แต่ในความจริง คนที่เลือกจะไม่พูดคือคนที่ควบคุมพลังของตัวเองได้ดีที่สุด เขาไม่โวยวาย ไม่ตะโกน ไม่ต้องชนะในทุกการเถียง เพราะเขาไม่ได้อยากเอาชนะคนอื่น แต่เขาอยากเอาชนะสถานการณ์ แล้วคุณล่ะเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณเป็นคนเงียบ อย่ารู้สึกว่าคุณแปลกหรือด้อยกว่าใคร เพราะคุณกำลังฝึกทักษะที่คนส่วนใหญ่ขาด การเข้าใจคนโดยไม่ต้องถามคำถาม การตัดสินใจโดยไม่ต้องเสียงดัง การชนะโดยไม่ต้องแข่งขัน คนที่เงียบมักรู้มากกว่าที่คุณคิด คนที่ไม่พูดอะไรมักกำลังประมวลผลทุกอย่าง และคนที่นิ่งที่สุดมักเป็นคนที่เข้าใจมนุษย์ได้ดีที่สุด เพราะในโลกของความวุ่นวาย ผู้ที่เงียบคือผู้ที่ฟังเสียงของความจริงได้ชัดเจนที่สุด